สวัสดีครับมาอยู่ในเกม LINERangersTH เหมือนเดิมนะครับ ก็ในตอนนี้นะครับทำการนะครับ อัพนะครับตัวนะครับรูโดนะครับ ก็จะเป็นนะครับร่าง 9 ดาวแล้วนะครับ บวก 1 นะครับ ยังบวก 4 ไม่ได้นะครับ ของไม่มีนะแต่ว่าความแข็งแกร่งขึ้นก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะนะครับ แล้วก็ได้ตรงนี้มานะครับ ได้ความสามารถนะครับ ต้านทานเพิ่มแร่นะครับ ผมก็เลยนะครับจะ ใช้นะครับในการต่อสู้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปใช้นะครับกับตัวนะครับ ก็จะมีตัวบักกี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวคอลโบนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ถือว่านะครับมันจะแข็งแกร่งได้ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านะครับ เป็น ตัวที่น่าจะดีสุดนะครับในเกมตอนนี้นะครับ ความสามารถก็ถือว่าดีมากๆนะครับ มียกเลิกอมตะนะครับ มีต้านนะครับ ต้านทักษะนะฮะ ลดการต้านทักษะของศัตรูนะครับ 40% นะครับ มีห้ามใช้ทักษะ 8 วินะครับ แล้วก็มี damage ที่ถือว่าแรงมากนะครับในธาตุน้ำนะครับ damage 4,000 นะครับ บวกค่าเกียร์นะครับเป็น 4,900 นะครับ damage แรงนะครับ ความสามารถนะครับ buff หน้าป้อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับความเร็ว 190% แล้วก็มีความแม่นยำนะครับ 40% นะครับ ความสามารถก็เป็นนะครับ จะใบ้สายพลังได้นะครับ อันนี้มันป้องกันได้ไม่ 100% นะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสทำได้นะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถนะครับมาต้านทานเพิ่มแร่นะครับ ถือว่านะครับช่วงที่ เป็น PVP นะครับในตอนนี้ตัวเพิ่มแร่มันหนักมากนะครับจำเป็นนะครับต้องมีนะครับสักตัวหนึ่งนะครับที่มีความสามารถดีๆนะครับมาใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นสายว่องไวนะครับ ส่วนมากสายว่องไวมันจะ ยืน PVP ไม่ค่อยได้นะแต่ว่าตัวนี้มันตัวต่างไปนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีความสามารถที่ดีๆนะครับ อันนี้ก็ มาลองทดสอบให้ดูนะครับด่านนี้เลยนะครับ อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นร่าง9ดาวแล้วน่าจะพอไหวนะครับ ต้องมาดูนะครับว่า ใช้งานจะได้ขนาดไหนนะครับ นี่ครับ buff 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 นะครับ นี่ครับ buff แล้วนะครับโจมตีกระโดดนะครับ นี่มีบางตัวนะครับติดนะครับเป็น นี่นะครับบนหัวจะมีนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ หกเหลี่ยมนะครับ นั่นเป็นติดนะครับสถานะใบ้นะครับ แสดงว่าตัวนั้นคือตัวพลังนะครับ ตัวที่เป็นสายพลังนะครับ อันนี้ก็ถือว่านี่ครับ skill นะครับแรงนะครับ ปล่อยตัวเร็วนะครับ มี buff ประจำเดือนนะครับ ปล่อยตัวลดแร่นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับ มันมีส่วนดีตรงนี้นะครับ คือเวลามันทำได้นะ มันจะแข็งมากๆนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูนะครับ เดี๋ยวจะลองนะครับ จุติให้ดูนะครับ จุตินี่แข็งไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาแบบdamage ดูนะครับ ต้องลองดูนะ damage ว่าแรงไหม ในด่านนี้นะครับ ด่าน ระดับสูงสุดนะครับ ในจุตินะครับ ถ้าทำ damage ได้ดีนะครับ มันจะได้นะครับ มันมีอัปเกรดท่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไหวไหมนะครับ นี่นะครับการโจมตีเหมือนจะมีนะครับ มีปัญหานิดนะครับมันเหมือน ใช้เวลานานหน่อยนะครับอันนี้นะครับถ้าเป็นตัวนะครับ ตัวอื่นนะครับแบบตัวเลมนะครับถ้าเลมนะครับเจอธาตุไฟนะครับตัวที่ชนะธาตุได้นะครับ เลมแค่ทีเดียว2ทีก็มีแตกนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับมันไม่ได้ก็จำเป็นนะครับต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับเลเวลอาจจะ ไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ก็มาดูได้นะครับ เกือบลืมนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมี2ตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับที่จะลองดูนะครับก็ อันนี้นะครับ ถือว่าความสามารถดีมากๆนะครับเป็นตัวนะครับเดนจินะครับ ความสามารถนะครับเป็นกระโดดนะครับ กระโดดยกเลิกอมตะทำให้กระเด็นถอยหลังทำ damage นะครับอันนี้ก็ถือดีมากๆนะครับ อันนี้ barrier นะครับแล้วมีเกาะเลือดนะครับแล้วมีเพิ่มแร่นะครับตรงนี้เพิ่มแร่ 1,000 นะครับอันนี้ก็เป็นเฮือกสุดท้ายยืน5วินะครับ ส่วนบากินะครับ ก็ถือว่านะครับ มีนะครับยกเลิกอมตะต่อเนื่องทำ damage แล้วก็ติดชะงักนะครับ ความสามารถนะครับมี barrier นะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เป็น re skill นะครับอันนี้ก็เพิ่มแร่นะครับ 1,000 นะครับถือว่าหนักนะครับ ถ้าแร่ติดก็ถือว่าใช้งานไม่ได้อันนี้จะเป็นฟื้นพลังเอามาใช้งานนะครับ ถือว่านะครับเป็น1 ต่อ 2นะครับก็อาจจะ ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับตัวนี้นะครับ รูโดนะครับจะชนะนะครับเป็นธาตุไม้จะชนะ ตัวบากิเต็มๆนะครับแต่ถ้าแม่นๆนะครับคือบากิจะทำอะไรไม่ได้รูโดจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าตัวนะครับรูโดนะครับมี buff แม่นยำด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าเจอนะครับ เจอตัวนะครับที่เป็นเดนจินะครับอันนี้ก็ มีความสามารถในการกระโดดนะครับ ถ้าเร็วๆหน่อยนะก็พอเอาได้นะแต่ว่าอันนี้นะครับมาทดสอบให้ดูนะครับว่า skill มันดีขนาดไหนนะครับสำหรับ ความสามารถในการนะครับ ต้านทานเพิ่มแร่นะมันต้องมาดูนะครับว่าติดดีได้ขนาดไหนนะครับนี่ครับ ตัวนะครับสายพลังก็โดนเข้าไปนะครับ สายพลังโดนเข้าไปนะครับสายพลังนะครับ แบบตัวนะครับนี่ครับเดนจิโดนนะครับโดนใบนะครับ ติดใบนะครับ กันได้นะครับกันได้นะครับนี่ครับเพิ่มแร่นะครับ กันได้นะครับแล้วก็ตัวนะครับที่เป็นสายพลังนะครับก็โดน skill จากความสามารถ hyper เข้าไปนะครับถือว่าเป็น ความสามารถที่ใช้งานได้ดีนะครับนี่ครับ นี่ครับกระโดดอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ว่ากระโดดโจมตีนะครับ แต่ว่าเหมือน skill นะครับ skill จะออกน้อยไปหน่อยนะครับ skill ที่เป็น skill damage นะครับออกน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้ายืนคู่นะครับกับตัวนะครับบราวล็อกนะครับน่าจะดีนะครับ อันนี้เหมือนจะ skill นะครับ ใช้งานได้แต่ว่านะครับมัน อาจจะยังไม่พอเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือแบบ1 1 1ต่อ2นะครับทดสอบความสามารถนะครับคือสามารถป้องกันได้นะครับ ที่เป็นแร่1,000อ่ะป้องกันได้นะครับ แล้วก็สามารถนะครับใบ้ที่เป็นสายพลังได้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับถ้าอาจจะไม่สุดมากแต่ว่าถ้ามีนะครับตัวบราวล็อกนะมา support ให้นะครับ นี่นะครับติดบราวไว้นะครับ แล้วเวลาออก skill นะครับทุกอย่างมันจะดีมากๆนะครับ ตัวนี้เหมือน skill damage มันออกน้อยไปนะครับแต่ว่า skill อย่างอื่นนะครับออกดีนะครับนี่ครับ นี่ skill นะครับ skill damage เวลาออกมานะครับแรงนะครับแล้วก็ มีความแม่นยำด้วยนะครับอันนี้เวลา buff มันจะ combo กับบราวล็อกนะครับมันจะทำให้ตัวบราวนะครับแม่นนะครับ นี่ครับ โจมตีแม่นนะครับ จะทำให้นะครับทุกตัวนะครับโจมตีแม่นยำขึ้นนะครับ นี่นะครับ แต่ว่านะครับถ้าจะให้ดันออกมานะเหมือนจะไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันมีตัวชนนะครับที่ยืนระยะได้ดีนะครับ ตัวเดนจิจะยืนได้นานอันนี้ก็ น่าจะสู้ลำบากนะครับถ้าจะเอาให้ออกได้นะครับจากพื้นที่นะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวเพิ่มเยอะๆนะครับมันจะดีนะครับนี่นะเริ่มออก skill แล้วนะครับ จะเห็นนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับออก skill นะครับออก skill นะครับจะเป็น มีโซ่นะครับ เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นโซ่นะครับ ก็ผมไม่ได้ดูนะครับเรื่องนี้ว่าเขาใช้ skill กันยังไงนะครับแต่ว่าเป็นโซ่นะครับ เดี๋ยว ใช้นะครับดูนะครับว่าจะแบบไหนนะครับ นี่นะครับดูนะครับ skill นะครับ โดนทีสองทีแล้วมีแตกหมดนะครับ โดนไปแล้วก็ติดใบได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าอันตรายมากนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับอันนี้ได้นะครับอันนี้ได้นะครับ skill นะครับ ปล่อยตัวเยอะๆมีพื้นที่นะครับ ถือว่าดีนะครับแต่ ในทีมนะครับจำเป็นจะต้องมีตัวนะครับที่มา support นะครับใน ตัวนะจะเป็นสายพลังที่จำเป็นจะต้องสามารถดันได้นะครับเพื่อให้ตัวนะครับ ลูโดโจมตีได้นะครับลูโดบวกกับบราวล็อกนะครับโจมตีแม่นยำนะครับ เพราะว่า buff มันดีมากๆนะครับนี่ครับ ป้องกันได้นะครับคือสามารถกันได้นะครับทุกอย่างดีมากๆนะครับ ใช้งานถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะติด PVP ไหมหรือติดทีมไหม ความสามารถดีนะครับแต่ว่าความสามารถนะครับที่เป็นสายพลัง ขอโทษนะครับ มันใบ้สายพลังได้นะมีตัวนะครับที่เป็น เหมือนตัวแครอทนะครับ ตัวนั้นนะมันใบ้สายไหวพริบนะครับ ก็ทั้งสายไหวพริบสายพลังโดนเข้าไปแล้วถ้าไปอยู่ใน combo เดียวกันนะครับถือว่ามันน่าจะอันตรายมากๆนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็การทดสอบนะครับ ถือว่านะครับใช้งานได้ดีนะครับ ต้านเพิ่มแร่1,000ได้นะออก skill ทุกอย่างนะมันติดดีว่าอันนี้ skill ติดดีนะครับ การทำงานสนุกมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ ใครมีก็สามารถนะครับ ปั้นได้นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถ้ามีของนะครับ มีตั๋วสุ่มดีๆ ก็สุ่มเอาได้นะครับ วันนี้ก็มาทดสอบรีวิวประมาณนี้ก่อนแล้ววันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ